สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cryptony Channel คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแรกของช่อง โดยที่คอนเทนต์ของช่อง Cryptony เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเล่นเกม Rollercoin และคลิปนี้ด้วยความที่เป็นคลิปแรก ผมก็จะเริ่มต้นจากการแนะนำองค์ประกอบต่างๆของหน้าเกม Rollercoin ผิดถูกนี่ต้องขออภัยณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทราบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงในวิดีโอของผมได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยครับ หน้านี้เนี่ยคือเป็นหน้าหลัก เป็นโฮมอะฮะ ในภาษาอังกฤษก็คือเป็นโฮมเพจ ตรงที่ผมวงตรงนี้นี่ ตรงนี้เนี่ยคือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นห้องจำลอง ห้องจำลองก็จะมีแบบ มีทีวี มีโคมไฟ มีอะไรเบ็ดเตล็ดเนี่ย ไม่รู้แหละ จริงๆตรงนี้ไม่สำคัญหรอกครับ แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือชั้นวาง ตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้เขาจะเอาไว้วางชั้นวางกัน ซึ่งสามารถวางได้หลายชั้นอยู่ แล้วไอ้ชั้นวางเนี่ยมันมาจากไหน ชั้นวางนี้เนี่ยคือท่านผู้ชมที่อยากเล่นเนี่ยคือต้องซื้อ ต้องซื้อชั้นวางมาวางเอง ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าของสโตร์ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ ชั้นวางเนี่ยมันสำคัญมาก คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเครื่องขุด bitcoin แต่คุณไม่มีชั้นวางเนี่ย คุณไม่สามารถนำมาวางได้ อันนี้ก็คือเครื่องขุด bitcoin ที่ผมได้ลงทุนไป อันนี้เป็นเครื่องขุดระดับพื้นฐานครับ ไม่ได้ขุดเยอะ ขุดแค่หลักหน่วยครับ หมายถึงว่าหลักหน่วยต่อเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือห้องจำลองถัดมา มาที่โลโก้บนสุดซ้ายมือตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะพาเราไปที่หน้าแรกสุดเลย ให้เรากดไปที่ Start Mining กลับเข้ามาครับ ในส่วนของโลโก้ ถัดมาก็จะเป็นกระเป๋าคริปโต พอเรากดเข้ามาเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมี รายชื่อของเหรียญคริปโต เริ่มจากอันที่หนึ่ง Roller Token Roller Token เนี่ยมันคือ เหรียญ ประจำเกม คือ คุณไม่คุณจะไม่เห็นนะไอ้ อาร์ แอล ที ในในบล็อกเชนใน Coinbase ใน Bitkub เนี่ยไม่มีนะ ผมบอกไว้ก่อน อันนี้มันคือเหรียญที่ทางเกมเนี่ยเขา ให้เราเนี่ยสามารถเก็บเอาไว้ได้ เพื่อที่จะเอาไปซื้อเครื่องขุด เป็นอีกสกุลเงินหนึ่งที่เอาไว้ซื้อเครื่องขุดได้ครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง ใช้แรงขุดสายฟรีมาเพื่อที่จะขุด Roller Token สำหรับใครที่เป็นสายลงทุนเนี่ย ก็สามารถที่จะ ซื้อ อาร์ แอล ที ได้ โดยสามารถเลือก ปริมาณ อาร์ แอล ที ได้จากตรงนี้ เห็นไหมครับที่ผมขยับเมาส์ ในกรณีที่ไม่อยากจะ เลื่อน แต่ต้องการจำนวนที่เป๊ะๆเลย ก็ใช้วิธีนี้เลยครับ ใช้พิมพ์ครับ ผมจะพิมพ์มั่วๆนะครับ อ่ะ สี่เจ็ดแปด มันก็จะคำนวณมาให้อัตโนมัติ ซึ่ง เราจะจ่าย ด้วยคริปโตตัวไหน อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของ ผู้เล่น มันจะมี bitcoin มี dodgecoin มี ethereum แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Tether ถ้าเกิดผมออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ พอ อย่างกรณีของผมเนี่ยเห็นไหม คือผมซื้อไม่ได้เพราะว่าใน wallet ผมมีไม่พอ ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อเลยดีกว่าเนี่ยขนาด อันนี้คือขนาดต่ำสุดแล้วเนี่ยหนึ่ง roller token ผมยังซื้อไม่ได้เลย <laughs> คุณเห็นไหม ดังนั้นผมก็เลือกทางอื่นคือใช้เล่นสายฟรีเอาครับ ถัดจาก roller token มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี bitcoin นี่ bitcoin สี่อันเนี้ย สี่เหรียญคริปโตเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันที่ เหมือนกัน ก็คือมันจะมีให้เราเนี่ย ฝาก แล้วก็ถอนไป wallet อื่น นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของ ประวัติการฝากถอน เกมนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า เป็นเกมที่จ่ายจริงครับ อันนี้ก็คือ ประวัติ ประวัติการถอน ถอนไป เมื่อวันที่ ห้า ห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถอนเข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแบบเขาเรียกเป็นไอคอนเหมือนกันหมดเลย ก็คือ deposit withdraw history แม้แต่ แม้แต่ Tether ก็เช่นเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าไอ้ Tether เนี่ย มันจะมี limit อยู่อย่างหนึ่งก็คือ คุณจะต้องฝากขั้นต่ำเลยเนี่ย คือ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที เท่านั้น ถัดมา อันนี้ก็คือ เป็นตารางแสดงจำนวนของเหรียญคริปโตที่เราขุดได้ ถัดมาครับ เครื่องหมายนี้ คลิกเข้าไป ก็คือปุ่มหน้าหลัก หน้าหลักมีอะไรบ้าง นี่เลย อันนี้ก็คือกำลังไฟฟ้า สำหรับใครที่มีเครื่องขุดเนี่ย ใครที่เริ่มซื้อเครื่องขุดมาวางแบบผมแล้วเนี่ย มันจะมีตัวแบบนี้ขึ้น Electricity เนี่ยมันคืออะไร กรณีเนี่ย มันขออภัยฟังก์ชันเนี่ย มันสร้างขึ้นมาเพื่อที่ว่าเขาต้องการที่จะให้ท่านผู้เล่นเนี่ยเข้าไปเล่นทุกวัน โดยที่ท่านผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะขาดเล่น ขาดเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือ ห้า วัน เนี่ย ถ้าเกิดว่าเกิน ห้า วันแล้วคุณไม่ได้มา recharge ไม่ได้กด recharge เนี่ย คือต่อให้คุณมีแรงขุดเป็น เป็นร้อยเป็นพันเครื่องเนี่ย แรงขุดมันก็จะไม่ทำงานครับ คุณต้องกลับมา recharge ก่อนเพื่อที่จะให้แรงขุดมันกลับมา ไม่ใช่ว่าแรงขุดมันหายนะ ไม่ ไม่ได้หมายถึงหายจากระบบนะ แต่หมายถึงว่าแบบเขาเรียกยังไงอะแรงขุดจากเครื่องขุดเนี่ย มันจะหยุดทำงาน ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือเหมือน เหมือนคุณ เหมือนคุณชักปลั๊กอะครับ เหมือนคุณชักปลั๊กพัดลม แล้วพัดลมมันก็หยุดทำงานแบบนี้ครับ หลักการเดียวกันดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องมา recharge ทุกวัน ถ้าให้ดีนะ อันนี้ก็คือกำลังขุดของผม กำลังขุดเนี่ยท่านผู้เล่นสามารถที่จะกระจายกำลังได้ ของผมตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบห้าจุดสี่หกหก เนี่ย ผมกระจายให้เท่ากันหมด ก็คือมาที่ split power หลักการของผมก็คือว่าถ้าขุดเนี่ยกำลังในการขุดเนี่ยมันสามารถขุดได้ สี่ เหรียญเท่านั้น แต่ว่าใน wallet มันจะมีอยู่ ห้า เหรียญ นั่นก็คือมันจะรวมเหรียญ Tether ด้วย แต่เมื่อเราขุดสร้างรายได้เนี่ยมันจะมีให้แค่เฉพาะ สาม เหรียญ ก็คือ Bitcoin Dogecoin Ethereum และอีก หนึ่ง เหรียญ เพื่อเอาไว้ซื้อเครื่องขุดเอาไว้ลงทุนอีกทีนึง ก็คือ Roller Token เท่านั้น Tether เนี่ยจะยังไม่มีนะครับ หลักการเนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนกำลังขุดในแต่ละคริปโตได้ ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่านั้นคุณจะเปลี่ยนแบบว่า เฮ้ย อีก ห้า ชั่วโมงกลับมาเปลี่ยนไม่ได้ครับ ระบบมันจะล็อก อย่างของผมเนี่ย ของผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเปลี่ยน เพราะว่าผมต้องการที่จะให้แบบขุดไปพร้อมๆกัน ต้องการให้เหรียญคริปโตเนี่ย มันไปแบบขึ้นไปด้วยกัน ขึ้นช้าขึ้นเร็วไม่เป็นไร แต่ขอให้ขึ้น เพราะว่าผมไม่อยากให้แบบว่าเหรียญคริปโตตัวไหนเนี่ย มันแบบมันหยุดแบบเป็น dead air ไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะขุดแบบสายตรงเฉพาะเลยไม่ยากครับ ให้ท่านผู้เล่นเนี่ยคลิกที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมี ยี่สิบห้า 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 เนี่ย มันมาจากตรง pie chart ตรงนี้ คือมันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ คือรวมกัน สี่ อันเนี่ยต้องเป็น หนึ่งร้อย แล้วแต่ว่าคุณต้องการแบบไหน อย่างผมขอยกตัวอย่างครับ ผมต้องการที่จะขุด bitcoin กับ dodgecoin อย่างเดียว อย่างละเท่าๆกันก็คือ เอา ethereum ออกนะครับเนี่ย ethereum ออกไป ก็ dodgecoin ห้าสิบ และ bitcoin อีก ห้าสิบ เสร็จปุ๊บก็ให้กดไปที่ Save Change แต่ผมจะไม่กด เพราะว่าผมต้องการที่จะขุดทั้ง สี่ เหรียญ ก็ไปเหมือนเดิมครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นให้กด Save Change มันก็จะขึ้นว่า Successful Update ถัดมาจาก My Power ก็คือ นี่ Network Power อันนี้เนี่ยผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ผมจะขอไม่ไม่อธิบายก็แล้วกันนะครับ ใครที่พอทราบก็รบกวนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถัดมาก็คือ Block Reward Block Reward เนี่ยก็คือปริมาณของหน่วยเหรียญคริปโตที่ขุดได้ในทุกๆ ห้า นาที อย่างของผมเนี่ย ทุกๆ ห้า นาทีอ่ะผมจะขุดได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด Roller Token หมายถึงว่า unit ที่ต่ำกว่า อาร์ แอล ที นะ หมายถึงเป็นระดับทศนิยมอ่ะ จะได้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด Roller Token นะครับ อ่า ถัดมา อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็นประกาศ เป็นประกาศของ Rollercoin ว่าตอนเนี้ยเขามีเครื่องขุดฉลองครบรอบ สาม ปีในการก่อตั้ง เอ่อ เกมนี้ขึ้นมานะ แต่ผมไม่ ไม่เอาดีกว่า ไม่มีตังค์ <laughs> หยอกหยอกครับ ถัดมาเนาะ หน้านี้ผมแนะนำไปแล้ว มาหน้านี้ครับ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Store ก็คือร้านค้า ในร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีสอง part สอง section ก็คือ section ของเครื่องขุด แล้วก็ section ของชั้นวาง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาอยู่ในหน้านี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเครื่องขุดมันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง แบบ ก็คือ แบบที่ out of stock out of stock เนี่ยก็คือเป็นเครื่องขุดที่จะมีเฉพาะในเทศกาลหรือว่าวันสำคัญ ผมจะขอยกตัวอย่างก็คืออย่างตัวนี้ Jack O Miner นะ ท่านผู้เล่นก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่า Jack O Miner เนี่ยมันจะมีเฉพาะในช่วงเทศกาลฮาโลวีน หนึ่งปีเนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยวันฮาโลวีนเนี่ยมันจะ available ก็คือมันก็จะขึ้นสีสว่างแบบนี้ครับ เหมือนที่เหมือนอันข้างล่างเนี่ยครับ แต่หลังจากอีเวนต์นั้นปุ๊บมันจะ out of stock ทันที แล้วถ้าเกิดว่าให้แบ่งตามรูปแบบของสกุลเงินสกุลคริปโตที่ใช้ซื้อเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองแบบ ก็คือซื้อด้วย อาร์ แอล ที ก็คือซื้อด้วยเหรียญที่ผมได้อธิบายไปครับ ที่เป็นเหรียญสีฟ้าเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญเหรียญตัวนี้ เดี๋ยว เหรียญเหรียญตัวนี้เลยเนี่ย อันบนเนี่ย ตัวนี้ ใช้เหรียญซื้อ ใช้ อาร์ แอล ที ซื้อ มันจะมีกับ สองตัว นี่ ส่วนที่ที่ที่สามารถซื้อได้ตลอดนะ ถ้าเกิดว่าเป็นปีก่อนๆเนี่ย มันจะมีแค่นี้ สีแดงสองตัว แล้วก็รวมถึงตัวที่เป็นในอีเวนต์เทศกาลต่างๆเท่านั้น แล้วส่วนที่เหลือเนี่ย ก็จะซื้อด้วย bitcoin แต่ว่าช่วงหลังเนี่ย เขาเปลี่ยนระบบใหม่ก็คือว่าใครที่อยากจะซื้อเครื่องขุดเนี่ย ต้องซื้อด้วย Roller Token เท่านั้น อย่าง Roller Miner ตัวนี้ เนี่ย ที่ผมคลิกเนี่ย หลายเดือนก่อนผมซื้อด้วย Bitcoin ซึ่งก็รวมถึงตัวอื่นด้วย จะซื้อด้วย Bitcoin แล้วระบบมันก็เปลี่ยนให้เป็น Roller Token เหมือนกันหมดเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไป ถัดมาก็คือชั้นวาง นี่ ชั้นวางเนี่ยคือก็จะซื้อด้วย Roller Token เช่นกัน แต่ก่อนนี้จะซื้อด้วย Bitcoin มีอยู่สองแบบ ไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะตรงนี้ ถัดมา อันนี้คือส่วนที่สายฟรีรอคอย part บน part บนของส่วนไอคอนเกมของเมนูเกมก็คือ สเปคคอมพิวเตอร์ที่จะอัพขึ้นเมื่อเราชนะในแต่ละกี่ครั้งกี่ครั้ง อย่างตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานมันกลับมารีเซ็ตเหมือนเดิม และอันนี้ก็คือรายชื่อเกมมีอยู่ทั้งหมด สิบ เกมที่ให้ท่านผู้เล่นสามารถเล่นได้ และในคลิปวิดีโอถัดๆไปผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมแต่ละเกมใน Rollercoin ครับ ถัดมาก็คือ Rollercoin ตรงตัว R ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรครับท่านผู้ชม ท่านมันมันก็เป็นแบบพวกรายละเอียดว่า Rollercoin คืออะไร เราสามารถทำอะไรเกี่ยวกับ Rollercoin ได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ คือท่านผู้เล่นสามารถที่จะมาอ่านทำความเข้าใจได้ แล้วมันก็ยังมีทางลัดด้วยครับ มันคือทางลัดให้ไปที่ที่ Roller Token นี่นี่แบบที่ผมได้บอกไปเนาะนี่กลับมามันกลับมาครับ ถัดจากเมนูตรงตัว R ก็คือเสียงนี่ลำโพงนี่นี่นี่ถ้าเกิดว่าท่านผู้เล่นรำคาญเสียงเหรียญตกทุกๆห้านาทีเนี่ยท่านผู้เล่นก็สามารถที่จะกากบาทได้เห็นไหมครับ มันเป็นกากบาทแล้ว แต่ของผมนี่ผมชอบเสียงเหรียญตกตอนที่มันได้ block reward เนี่ย ผมก็จะเปิดเอาไว้ ถัดมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือโปรไฟล์ อันนี้คือโปรไฟล์ของผม ในโปรไฟล์ของผู้เล่นเนี่ย มันก็จะบอกว่าแรงขุดจากเกมมีเท่าไหร่ จากแรงขุด แรงขุดจากเครื่องขุดที่ลงทุนเนี่ยเท่าไหร่ รวมกันเป็นเท่าใด รายได้ที่ขุดมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ถอนออกไปแล้วมีกี่หน่วย มันก็จะบอกหมดครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของอายุด้วยนี่นี่ของผมนี่ สิบเอ็ด เดือนแล้ว สมัครตั้งแต่วันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาปีที่แล้วเนาะ อันนี้ก็คืออวตาร นี่โปรไฟล์ตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะเลือกเองได้ เดี๋ยวผมจะสอนให้ เราก็มี ตัวเปลี่ยนรหัสผ่านแต่ผมไม่เปลี่ยนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจำไม่ได้ ถัดมาก็คืออวตาร อวตารเนี่ยก็คือ เนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมบอก คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกตัวนี้ก็ได้นะ สามารถที่จะไปเลือกตัวอื่นได้ ไปเลือกรูปแบบยังไงก็ได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ให้เลือกมาที่ Customize Avatar นี่นี่ คุณเลือกเสื้อได้ เลือก เลือกหน้าได้ อ่า ผิวนี้ ผิวนี้เท่ดี สามารถที่จะเลือกปากได้ แล้วก็ไว้หนวดได้ นี่ ได้ ได้หมดเลยครับ เนี่ย นี่ จะใส่หมวกก็ได้ แล้วแต่เลย แต่ผมไม่เลือกดีกว่า ผมชอบแบบเดิม แม้กระทั่งตาเนี่ย จะใส่แว่นก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยผมว่ามัน มันก็เออ มัน มันดูเหมือนเป็นเกมทั่วๆไปเนาะ แต่ที่ไหนได้เกมนี้นี่ ถ้าคน ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ศึกษาจริงๆ ได้เล่นจนชำนาญจริงๆ จะรู้ว่ามันไม่ใช่เกมธรรมดาแบบ แบบในหน้าปกเลย แต่มันคือเกมที่สามารถสร้างรายได้ ให้เราได้ โอเค ถัดมา ของผมเนี่ย ผมไม่เลือก ผมไม่เลือกที่จะเปลี่ยนอวตาร ผมก็จะข้ามมาตรงนี้เลย หน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเมนูหลัก เมนูหลักว่าเราสามารถที่จะไปไหนได้บ้าง ก็จะมีไปที่หน้าหลักก็คือ Home Wallet ก็คือกระเป๋าคริปโต Profile ก็คือตรงนี้ที่ผมบอกไป คือตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ ตรง ตรงนี้คือ shortcut คือทางลัด แต่ว่าแถบ บนสุดขวามือที่เป็น สี่ หรือ สาม ขีดเนี่ย มันเป็นเมนูอย่างละเอียด แล้วก็มันก็จะ มันก็จะมีเมนูอีกอันนึงก็คือ Top Contributor อันนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร บล็อก แล้วก็คนที่ทำ คนที่มีแรงขุดมากที่สุดในโลก หมายถึงว่า คนที่เล่นเกม Rollercoin เนี่ย คุณอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วใครคือลำดับสูงสุด และเราสามารถดูได้จากไหน นี่เลยครับ ตอนนี้ของผมอยู่ลำดับที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก แปดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสอง ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่ Leaderboard นี่เลยนี่ อันดับหนึ่งคุณ อันดับหนึ่งครับ บอกเลยว่าถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะอึ้ง เพราะว่า ถ้าเกิดคุณจำแรง คุณจำเครื่องขุดที่วางในห้องนั้นได้ แล้วคุณมาเจอคนเนี้ย บอกได้คำเดียวว่าคนละเรื่องเลย นี่คุณดูครับ <laughs> โอ้โห นี่สุดยอด เยอะมาก ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวครับ คนนี้เนี่ยเขามีนี่ เขามีชั้นสอง ชั้นสาม และชั้นสี่ โอ้โห สุดยอดครับ เยอะจริงๆ ต้องแบบดูไว้เป็นอาหารตาครับ เป็นขวัญตาเผื่ออนาคตข้างหน้า จะได้ไปอยู่แถวๆจุดนั้นบ้าง ถัดจาก Leaderboard เนาะ มาที่ What is อาร์ แอล ที ก็คือตรงนี้ที่ผมบอกไป เนี่ย ก็คือแบบว่าอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเกมว่ามันมีอะไรบ้าง ว่าไอ้ Roller Token เนี่ยมันคืออะไร ขออภัย ขออภัยครับ คือหน้านี้จะเป็นหน้าที่อธิบายเกี่ยวกับ Roller Token ถัดมาตรงนี้ก็คือรายการอ้างอิง หรือว่า referral program ก็คือว่าถ้าเกิดท่านผู้เล่นเนี่ยต้องการที่จะชวนคนอื่นเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย ก็ให้สามารถที่จะกดลิงก์ของตัวเองแล้วเอาไปแชร์ตามที่ต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่โหลดเกม Rollercoin จากลิงก์ของท่านผู้เล่นเองเนี่ย ท่านผู้เล่นก็อาจจะได้เป็นคอมมิชชั่น ก็คือเป็น referral อะครับ เนี่ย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 ไอ้ตรงที่ผมบอกเนี่ยครับ ลิงก์เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ info หรือว่าสามารถที่จะกดจากตรง info ก็ได้ ลิงก์เนี้ย กดแล้วก็เอาไปวางตามแบบคนที่สนใจอยากเล่นนะครับ เป็น shortcut เพื่อที่จะให้เขา เพื่อที่จะให้เขาอะไรอะ ให้เขาได้โหลดง่ายๆขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอแรกของผมเกี่ยวกับเกม Rollercoin ในเรื่องการแนะนำองค์ประกอบต่างๆในช่องก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้เล่นต้องการที่จะติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมหรือว่าสอนวิธีการทำองค์ประกอบต่างๆใน Rollercoin ก็สามารถที่จะติดตามช่องของผมได้นะครับ คือช่อง Cryptony Channel สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ